สวัสดีเจ้า วันนี้มาปะกับป้าน้องแหมแล้วเนาะ ในช่อง kakwaa กล้วยไทย วันนี้ป้าน้องอันบ่มีข่าวหยังแหละ ว่าจะมาอัน มาหื้อผ่อไอ้ ภาษาไทยฮ้องหยังวะ ขนมแบบเนี้ย คนไทยตี้เปิ้นทำคล้ายๆ กล้วยฉาบอะ แต่ว่ามันมีผลไม้ มันเป๋นผลไม้รวมเนาะเจ้าเน่อ อันนี้มันกล้วยเนาะเจ้า กล้วย ถ้าต๋ามความคิดของป้าน้องก็คิดว่าคงจะเป๋นกล้วยไข่เนี่ย หวาน หวาน หวานลำ กล้วยไข่ อันนี้แครอท แครอท แครอทนั่นแหละ ภาษาไทยฮ้องแครอท ภาษามาเลย์เปิ้นฮ้องแครอท อันนี้เผือก เผือกม่วง อ๋อ อันนี้ อุ้ย ตี้บ่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีมาผ่อนี่ ตี้บ่น่าเชื่อเลยว่ามันจะมีผ่อนี่ ฝรั่ง ฝรั่งเอามาทำฉาบทอด โอ้ย ป้าน้องก็บ่เกยหันเนาะ นี่ครั้งแรกในชีวิต ลำแม่นน่ะเนาะ เหมาะกับคนตี้บ่มีฟันอย่างเรา <laughs> มันกรอบ ลำลำหอ ป้าน้องก็บ่เกยหันกำเตื้อนะ แต่ว่าอันเฒ่าแก่เปิ้นไปเอารถไปซ่อมตี้หาดใหญ่ ซ่อมตี้หาดใหญ่ แล้วเปิ้นก็ซื้อมา ลำ มากิ๋นด้วยกั๋นเจ้า <laughs> อันนี้ต๋ามความคิดป้าน้องคิดว่าคงจะเป๋นมะม่วง เพราะมันสีออกสีเหลืองๆ อะ มะม่วง เดี๋ยวลองหักผ่อลอ บ่มีกลิ่นวะ มะม่วงแต๊ แต่ว่ามันบ่มีกลิ่นมะม่วง อบ อันนี้ นี่ อันนี้มันหยังนี่ ลองทายผ่อลอ ป้าน้องก็บ่ฮู้มันเป๋นอะหยัง สีส้มๆ โอ้ ฮู้แล้ว ฮู้แล้ว ไอ้แครอท แครอทนี่เปิ้นทำเป๋นฝาน ฝานแบบนี้ เมื่อกี้นั่น เมื่อกี้แครอทนี่มัน นี่ มันเปิ้นทำเป๋นสี่เหลี่ยม อันนี้เปิ้นทำเป๋นแผ่นบางๆ ถ้าจะแม่นเนาะ แต่ว่าสีมันต่างกั๋นเนาะ อันนึ่งสีเหลือง อันนึ่งสีส้ม แม่นก่อ กลิ่นบ่ใจ้แครอท กลิ่นมันเหมือนส้ม มันต้องเป๋นผลไม้ชนิดนึ่งอะ แต่เฮาบ่ฮู้มันเป๋นหยัง นี่มะม่วง นี่มะม่วง มะม่วงเบานะเจ้าเนาะ เนี่ยนะคะ มะม่วงเบา เฮ้ย บ่ใจ้ บ่ใจ้มะม่วง ซีรัป ผิด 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 ขนุน <laughs> ขนุน กรอบ หวาน มัน อุ้ย ป้าน้องชอบขนุน ขนุน ยังไม่เอา เดี๋ยวหา นี่ อันนี้ อันนี้ นี่ นี่ แยงซ้ายก็แยงขวา <laughs> แยงซ้ายก็แยงขวา บ่ฮู้อะหยัง กิ๋นอย่างใดบ่ฮู้อะ ลำ อันนี้ลำอะหยังบ่ฮู้ เป๋นผลไม้ชนิดนึ่งอะ บ่ฮู้ว่าเป๋นหยัง อันนี้มะม่วง หันมันมีลายเส้น ลายเส้นอยู่ มะม่วงแน่นอน คนไทยเฮานี่เก่งเนาะ คนไทยนี่เก่ง คิดผลิตภัณฑ์อะหยังออกมาเป๋นอันสินค้า ขายได้ ต่อยอดได้ มาเลบ่มีนะเจ้าเน่อ แบบนี้มาเลบ่มี Buah kerepek, buah. Ada pisang, ubi, pelam, jambu, carrot, nangka, hak merah ni tak tahu buah apa. Tapi sedap. Buah kerepek, buah-buahan. Sedap nah, Malaysia tak ada jual nah. Di Thailand saja ada jual. อันนี้ 150 บาทเนี่ย เปิ้นเขียนเนี่ย 150 บาท 150 บาท ถ้าเป๋นคิดเงินมาเลก็เกือบ 20 เหรียญ ประมาณ 19 เหรียญ หรือว่า 20 เหรียญ ประมาณนั้นน่ะ ลำ ลำ ขนุน ป้าน้องชอบกิ๋นขนุน มาเลเซียบ่มีขายนะเจ้าเนาะ เมืองไทยเฮาสุดยอด เรื่องผลิตภัณฑ์อะหยังตี้ว่าจะได้ทนเมิน เป๋นผลไม้ เป๋นอะหยัง เปิ้นสามารถเอามาดัดแปลงได้หลายอย่างเนาะเจ้าเนาะ เมืองไทยเฮาสุดยอด เมืองนอก เมืองนอกบ่ค่อยมีอะ สูงสุดก็แค่ทำดอง อะหยังผลไม้ดองนั่นน่ะ แค่นั้นแหละ สุดละ แล้วก็ถ้าทำแบบผลไม้ ทำแบบกล้วยฉาบนี่มีแค่อย่างเดียว มีแต่กล้วยยาวๆ ตี้ทำกล้วยฉาบน่ะ มีอย่างเดียว อย่างอื่นก็บ่มี ยกนิ้ว ยกนิ้วหื้อเมืองไทยเลย กล้วยนี่สงสัยจะเป๋นกล้วยไข่เนาะ ลำๆ หวาน หวานๆ มันๆ เปิ้นทำแบบนี้ คนตี้มีฟันดีๆ เนาะ มันกรอบๆ ลำอร่อย แต่ว่าคนบ่ค่อยมีฟันเหมือนป้าน้องก็ต้องอมก่อน <laughs> อมก่อน อมหื้อมันอ่อนๆ ก่อน แล้วก็ค่อยจะ ถึงจะกัด กัด กัด กัดทีละน้อยละน้อยอย่างแบบนั้นนะ ขอบคุณเจ้าเนาะ ขอบคุณเจ้าหลายนะเจ้าเนาะ มากดไลก์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ป้าน้องนะเจ้า นี่ป้าน้องจะมาหื้อผ่อเนี่ย แค่เนี้ย แค่รีวิวแค่เนี้ย <laughs> บ่ได้รับสินสอดค่าจ้างหยังนะเจ้าเนาะ แค่มาอู้หื้อฟังว่า นี่คนไทยสุดยอด สุดยอดหัวก๋านค้า สุดยอดหัวดัดแปลงผลิตภัณฑ์ ต่อยอดอย่างทุกอย่าง เมืองไทยสุดยอด สวัสดีเจ้า